เมื่อผมเอาฟอร์เรนไปเรือน ในโหมด 1-1 ROV จะเป็นยังไงไปดู หรือว่าไง
รับสู่ ROV
โอเคเดี๋ยวเราจะเลื้อนไงรู้ไหมนี่เลยแชทมีไว้ทำไม <laughs> กูโดนแบนแน่
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3
กูโดนแบนไหม
วินาที
นี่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 อยากเจอไก่อยากเจอไก่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อยากเจอไก่ว่าไก่น้อย ไก่น้อย ไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อย มาดิ มันเป็นบอทปะวะไอ้เหี้ย I love TikTok มา เฮ้ย อยากเจอไก่น้อยว่ะอยากเจอไก่น้อยว่ะ มาลำลำแล้วลาลำแล้วลาลำเฮ้ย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  อันนี้คือผมตอมใจให้มันนะตอมใจให้มันนะตอมใจให้มันนะ เอ้ยอ่อนให้เฉยๆไอ้ไก่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว อ่อนให้ไปก่อนอ่อนให้ไปก่อน ไอ้ไก่ <laughs> มาดิ อ่อนให้ไปก่อนนะเนี่ยอ่อนให้ไปก่อนนะผมอ่อนให้ไปก่อนนะ มามา มา เดี๋ยวเจอฟอเรนตัวแอคกูตัวเลื้อนตัวเลื้อน นี่ไหวปะวะมึงไหวปะวะมึงไหวปะวะเฮ้ยมันไม่กินอะไรเลยอ่ะ ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า มันไหวปะวะคนดูดูมาดิ นะ เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มร้อนเลยเริ่มร้อนเลยเริ่มร้อนเว้ยเอาวะอันนี้มันเริ่มร้อนแล้ววะ เริ่มร้อนว่ะเริ่มร้อนว่ะ เอาดิเอาดิเดี๋ยวผมจะตบมันให้หัวร้อนนะเดี๋ยวผมจะตบมันให้หัวร้อน มา โดนผมแค่นั้นแหละลำลำ โดนกูลำแค่นั้นแหละ เฮ้ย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 โอ้โหหนียังหมานี่นี่เดี๋ยวผมจะพิมพ์ หนียังหมาว่ะหนียังหมาว่ะเฮ้ยเอาให้มันหัวร้อนเอาให้มันเรือได้ดึกดึกนี่มันสนุกจริงๆเอาดิผมจะหนีมันบ้างนะเดี๋ยวผมจะหนีมันบ้างนะมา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 ดิ มาดิมาร้องเอ้ยเอ้ย อะไรอะไร <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวผมบอก <laughs> เอ้ยรีบตีบ้านจัดโอ้ยเหี้ยกระจอก <laughs> กระจอกว่ะโอ้ยอันนี้เรือนไม่สำเร็จเนาะโอ้ยเรือนไม่สำเร็จเดี๋ยวมี EP หน้าแน่นอนอันนี้ไปก่อน EP 1โอ้โห